กำลังในลูก นี้นะครับสำหรับคนที่มีต้นทุนสูงนะครับ ลูกนี้จะทำกำลังให้รถได้เยอะมากครับ แล้วเป็นที่นิยมใช้ในรถเชงกันมากนะครับ จะเป็นลูก LK นะครับถอดประเก็นตีนเหมือนกันครับถอดประเก็นฝาเหมือนกันครับ หัวลูกประมาณนี้นะครับ จะใช้เป็นลูกที่มีหัวนูนไม่เยอะนะครับ เพราะลูกตัวนี้จะมีร่องแหวนที่สูงอยู่แล้วนะครับ แล้วกัดขอบลูก อย่างที่ผมบอกเลยครับ กัดให้ต่ำกว่าลูกเดิมนะครับ 0.2 นะครับ จะทำให้ลูกตัวนี้บีบกำลังอัดได้ถึง 250 อัพเลยนะครับ ทำประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณ 250 บวกนะครับ ส่วนจะเยอะจะน้อยกว่านี้อยู่ที่คนจะปรับใช้นะครับ เพราะสังเกตนะครับ ลูกตัวนี้จะค่อนข้างมีหัวตอบโจทย์มากครับ แต่มันจะอยู่ใน ลดราคาต้นทุนที่สูงนะครับ เพราะลูกค่อนข้างมีราคานะครับ ส่วนเบ้าฝานะครับสำหรับหลายคนเนี่ยถามผมว่าใช้เบ้าฝาประมาณไหน ผมให้ดูได้เว็บเดียวนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วลูกที่ผมแนะนำไปชนเบ้าไหม ผมให้ดูเลยครับว่า ลูกไม่ขึ้นไปกระแทกเบ้าเลยนะครับ นะครับ ทำแบบที่ผมบอกนะครับ ลูกตัวนี้จะไม่กระแทกเบ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกตัวนี้หรือเป็นลูก ทรงอื่นๆที่ผมแนะนำให้ทำนะครับทำตามผมไม่มีชนเบ้าแน่นอนครับรถถอดประเก็น บีบเห็นผลหมดครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ